สาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัยปีสามนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาติดตามนะคะ การทำการเกษตรแบบยั่งยืนของคุณตาสวนหารอาสาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ค่ะ จากนี้นะคะเราก็เชิญเข้าไปพบกับคุณตาและศึกษากับคุณตาจริงๆเลยค่ะ
ท่านใด
สวัสดีค่ะคุณต
สวัสดีค่ะ
ครับเจริญเจริญนะลูกเด้อ
า
มีเรื่องใดจะมาถามพอ
ค่ะ
ค่ะสำหรับนี่คือคุณตาสวนหานอาสานะคะ ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ซึ่งพวกเราจะมา การทำการเกษตรแบบยั่งยืนจากคุณตานะคะ ค่ะคุณ ตามี ความเป็นมานะคะ ที่แรงจูงใจที่คุณตาหันมาทำการเกษตรแบบยั่งยืนนะคะ คือยังไงคะ
คือแต่ก่อน พวกเกษตร นโยบายของเพิ่นมาจับพอนี่ไปอบรมการเกษตร การเกษตรทำปุ๋ยชีวภาพทำปุ๋ยชีวปุ๋ยอันชีวภาพมาปรับปรุงดินนะแต่ก่อนพอก็เลยไปอบรมจักสองสามครั้งแล้วไปอบรมในที่การเกษตรเพิ่นมาเอาไปเรียกตัวเพิ่นพอไป พอนี่ทำมาแล้วเดี๋ยวนี้ได้ประมาณสิบห้าปีแล้ว ทำการเกษตรพอจะเอามาเฮ็ดหมัก หมักชีวภาพ หมักชีวภาพหมายถึงเอาพืช พวก ธัญญาหารต่างๆพวกพืชมะเขือเครือ มะเขือเทศผักบุ้งแล้วก็หน่อกล้วยแม่นบ่ล่ะก็บอระเพ็ด ที่มาผสมกันเข้า ที่มันสิเป็นแบบว่าเราสิเอาปรับปรุงดิน แล้วก็เอาไปยามเราสิทำนาจั่งซี้เราสิไปไถแล้วเรายามเราสิดำเราสิไถไถไถแล้วเราสิเอาชีวภาพไป ราดราดหน้าแล้วจั่งคาดคาดแล้วดำทำให้กกอข้าวนี่แข็งแรงคือว่าปรับปรุงดินแข็งแรงแล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีใส่เคมีบ่ได้ใส่เคมีเข้าไปมันสิงามอวบหลายแมลงสิมาตอม อันปุ๋ยชีวภาพเรานี่สิทำให้ พืชพันธุ์ธัญญาหารของเรานี่แข็งแรงเติบโตโดยธรรมชาติบ่ได้บ่ได้งามเกินไปแล้วก็แมลงสิมาไต่ตอมจั่งซี้ พวกนี้หมัก คันเราจากหมักกับน้ำตาลกิโลหนึ่งต่อพืชเราสามกิโลเราจะหมักใส่กันไว้ประมาณสามเดือนอืมสามเดือนเนี่ยเราสิไปเบิ่งมันสิขึ้นเป็นสีออกสีออกมาคันบ่ทันนั้นเราก็เราก็รอไปถึงสี่เดือนไปคันมันเกิดมาเป็นน้ำมันจะกลายเป็นอิหยังน้ำอิหยังก่อ น้ำเขาเจ้าขายนั่นนะ
น้ำหมักชีวภาพ
บ่น้ำมันอิหยังเป็น อี เอ็ม อิหยังก่อน
อี เอ็ม บอกยังประมาณ E น้ำ อี เอ็ม แล้วค่ะ
อี เอ็ม
นั่นล่ะเราก็เฮ็ดไปเราหมักไปโดนมันสิเป็นมันเป็นอันพวกนี้ได้
ค่ะ
เราต้องบ่ได้ใส่ซื้อมาใส่เลยเราหมักไปโดนถึง สามสี่ เดือนขึ้นไปมันสิเกิดเราสิ เขาให้หมักไปตลอด ตลอดจนเราใส่หมดหมักไปหมักไปหมักไปเราบ่ได้มาใส่อีกพืชท่านพืชต่างๆเราบ่ได้มาใส่ใส่เทื่อเดียวแล้วคือเราเฮ็ด สามกิโลหรือหกกิโลจั่งซี้น้ำตาลสอง สองกิโลกับหกกิโลเราสิใส่เต็มถังไว้
เออเดี๋ยวก็
เราสิอัด อัดไว้มิดชิดไว้คันถ้าหากมันสิเป็น คันหามันชีวภาพเรานี่เต็มที่แล้วมันจะเกิดหนอน เกิดหนอนไต่อ้อมอ้อมอ้อมถังเรานี่เกิดหนอนนั่นล่ะเต็มที่แล้วนั่นคันเกิดหนอน
นั่นถังเปิดเบิ่งถ่ายพร้อม
คันเกิดหนอนเนี่ยมันสิใช้ ใช้เป็นใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เราสิไปใส่บัวหนึ่งบัวเรานี่เราสิใส่ประมาณสองช้อนใส่เกินนั้นบ่ได้ พืชเราตาย คล้ายกับปุ๋ยเคมีคือกัน
ค่ะแล้วทีนี้อุปสรรคในการทำของคุณตามีอะไรบ้างคะคุณตาอุปสรรคในการทำตั้งแต่ทำมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรการหมักการอะไรไหมคะปัญหาในการทำของคุณตาตั้งแต่เริ่มแรก
บ่มีคันเราเฮ็ดนี่ บ่มีบ่มีปัญหาเลยคันเราเฮ็ดได้มันสิดีขึ้นทันที เราสิไปรดผักรดหยังเราธรรมดานี่มันสิงามรดบักหุ่งรดมะเขือเทศ รดเอ่อพวก ของกินเราต่างๆนี่รดพืชรดมะนาวจั่งซี้มันจะงามขึ้นแล้วก็เป็นหน่วยเร็วจั่งซี้นะเป็นหน่วยออกผลให้เราเราได้กินเร็ว เราสิเอาไปราดพวกผักบั่วผักเทียมอิหยังก็ช่าง ผักกาดก็ช่างเราสิบ่บ่มีพิษภัยอิหยัง อันนี้ให้ว่าสารเคมีสิบ่มีในหั้น
ค่ะ
สารพิษ
เออจำพวกหนึ่งอีก บาดนี้หมักหมักไล่หมักหมักไล่แมลง อยากรู้บ่ของหมักไล่แมลงนั่น มันมีแนวหนึ่งอีกหมักไล่แมลงคือว่าเราจะไปฉีดผักเราฉีดหยังเราแมลงสิบ่มาติดตอมนะ มีอีกชนิดหนึ่งอีกก็มี อ่าอิหยังล่ะ นี่
ตะไคร้หอม
ตะนี่ตะไคร้หอมนี่ ตะไคร้หอมพอเอามา แล้วก็มีตะไคร้หอมมีใบกระเดา
ค่ะ
สะเดาสิ่งหมู่นี้แมลงสิบ่มาไต่ตอมเด้แม่นปลูกขึ้นมาบ่มีแนวมากัด ผักกระเดาคือกันแมลงสิบ่มากัดมากิน มากินคือหมายความว่าแมลงนี่บ่พอใจบ่อยากคันถูกกินอันนี้มันสิบ่มาเลยกับใบยูคา ยูคาลิปตัสเรานี่
ค่ะคุณตาแล้วการที่คุณตาทำการเกษตรแบบยั่งยืนแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะเป็นที่น่าพอใจไหมคะ
น่าพอใจครับน่าพอใจปลูกมะเขือเทศผมปลูกแต่ก่อนผมทำกับข้าวแข็งแรงเนาะถ้าแต่พอแข็งแรงอยู่พุ่นพอจะปลูกมะเขือเทศเต็มไร่นา
อ่าเว้าลาวๆก็ได้ค่ะ
เก็บได้เทื่อละสองกระสอบสามกระสอบบ่มีหยังเกิดขึ้นในในสิ่งเราปลูกเลย มะเขือหยังคือกันบักถั่ว บักถั่วถั่วฝักยาวพอเที่ยวนี่ฉีด ฉีดแล้วเรากินสิบ่มีพิษภัยอิหยังบ่มีสารพิษอยู่ในหั้นเลยกินได้บ่ได้หาว่าเราสิบ่ใช้สารเคมีต่างๆมันเถาะเราสิใช้พวกนี้กินบ่เบื่อ บ่มีสารพิษในในอาหารของเราเลยมันเถาะในผลไม้ต่างๆมันดี
ค่ะ ค่ะ
ครับพอกินมาซั่นเพราะว่า พ่อนี่บ่อยากให้มีสารเคมีบ่ให้มีบ่อยากให้มีสารพิษในคือจั่งเขาเฮ็ดมาขายคนสิซ่าว่าสารพิษ เกิดจากคน อิหยังล่ะเขาขายของนี่เขาย้านของเขาเหี่ยว แม่นบ่ของย้านของเขาเหี่ยนย้านของเขาบ่ดีบ่ได้ขายมื้อนี้มื้อรุ่นก็ขายได้เพราะเขาสิเอาอิหยังล่ะพวกสารต่างๆมาสูบน้ำเทลงใส่หดๆมันสิแข็งตลอดจังซี่นะ
ค่ะ
พอนี่คัน หมดคันบ่หมดมื้อหนึ่งมันสิเหี่ยว เฮาต้องขายหมดมื้อหนึ่งเลยมันสิเหี่ยวของเฮาบ่ได้สารเคมีต่างๆบ่ได้เอาลงมันเถาะ มันมันดี ชีวภาพ พวกนี้เฮากินบ่มีสารพิษต่อร่างกายของเฮากินแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์มีพลานามัยแข็งแรงจังซี้ ต่อต้านอิหยังล่ะต่อต้านภูมิต้านทานเฮาหลายยามันบ่มียามันเถาะ มีแต่พวกเอ่อเฮาสิใช้จำพวกอัน อิหยังล่ะ พวกสมุนไพรต่างๆบ่ง่ายสมุนไพรโลดไปพวกนี้ ยามเฮามักอันชีวภาพหดผักนี่ผักบุ้ง ผักบุ้งนาเด้ผักบุ้งนาผักบุ้งแดงเฮาดีที่สุด ผักบุ้งแดงเฮานี่กับหน่อกล้วยหน่อกล้วยนี่สิเอากำลังตอกดอกบ่ทันได้ถอดยอดหลายขึ้นมางามๆนี่สิบ่บ่ทันพื้นใบเขาสิตัดเอาต่ำๆมาซอยๆๆๆมันสิมี อะหัวอาหารหลายอยู่หั่นพืชเฮาสิใหญ่เร็ว หน่อกล้วยนี่ธรรมดาบ่ธรรมดาเด้หน่อกล้วย หน่อกล้วยแล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งแดงนำนา
ค่ะ
อย่างละสามกิโลสามกิโลมาใส่กันนี่คัน คันหกกิโลจังซี่เฮาก็ใส่น้ำตาล สองกิโล นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่น ถัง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 น้ำตาลพอตาลน้ำตาลซื้อมาจากตลาด
ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับต่อไปนะคะ เราจะให้คุณตา อาสาที่จะพาคุณตาหารอาสานะคะ พาเราไปดูการน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพนะคะ แล้วก็เราจะได้ไปดูตัวอย่างของคุณตากันค่ะเชิญเลยค่ะ
นั่งบ่ล่ะพูดบ่ได้ โอ้นั่นนี่มามาเลยมาท่าเลยนี่เกิดนอน
กลัว
นี่พวกเกษตรเขามาเห็นเขาจะมักที่สุดนี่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 มาเบิ่งมาเบิ่ง เกษตรเขามาเห็นนี่ บ่บ่บ่มีกินหรอกล่ะบ่มีกินบ่เป็นหยัง
ตาอธิบายแล้วค่ะ
อืม นี่เกษตรเขาจะมักที่สุดนี่คันเห็นจังซี่ขึ้นนี่ พวกเกษตรอ้อยเต็มที่แล้วเขาจะบอกเลย
เออมันเป็นเสียงกระเทียมนอน
มันจะเป็นอันอิหยังก็เป็น เป็นอิหยังก็เขาเอิ้น
แล้วก็ยังอธิบายน้ำหน้า
เป็นอิหยังก็ เชื่อเขาซื้อมานะ
อี เอ็ม อะค่ะ
ดีเอ็มมันจะเป็นดีเอ็มได้แล้วนี่ เบิ่งสิหาแนวตัดให้ดูเอาขันมาดู
แล้ว ฉันอยากนอน
ขันมาดู นี่นี่เป็นน้ำดีเอ็มนะครับนี่น้ำนะเห็นบ่
เอาเป็นโฮสอันที่มันน้ำเน่า
ดมเบิ่งบ่มีกินหยังเด้ดมเบิ่งก็ได้บ่มีเหม็นบ่มีหยัง
ถ่ายรูปเขาหน่อยแล้ว
นี่ก็คือปุ๋ยหมักชีวภาพที่พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะคะ
กิน สี่ห่อ ครับใช้งานแล้วนี่ครับ ใช้งานได้แล้วนี่ เบิ่งเบิ่งตัวหนอนนี่เกษตรเขาเห็นเขาจะมักเลยเขาจะซื้อเอาซ้ำนี่ผมพอนี่บ่ขาย <laughs> ต้องใส่ผู้หัวหน้าอยู่ในบ้านนี่ว่าโอ้ยเขาจะขายให้ว่าซั่น
จริงๆเราทำแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวเขากลับไปดูตัวอย่าง
เดี๋ยวมาซื้อให้ว่าซั่น นี่ตัวหนอน
เขากลับไปดูตัวอย่างอ่ะที่ว่าพืชผลที่ว่าตาใส่ใส่น้ำนี่เป็นมักไปไปทาย
นี่เขาเอิ้นเต็มที่แล้วนี่
นี่นี่นี่ไปทาย
จุลินทรีย์มันเต็มที่แล้วนี่
แล้วก็จบ ไปไหมเสียงมันเข้าวิดีโอหมดแล้ว
โอ้มาท่วมพอดีเลยตะกี้ข้างหลังก็นี่เด่นตัวบักใหญ่อ้อม เดี๋ยวนี้มันลดลงจน
โอ้โห
ค่ะ นอกจากปุ๋ยชีวภาพนะคะ จะใช้ในนาข้าวได้แล้วนะคะ เราจะยังจะมาใช้กับในพืชไร่พืชสวนได้อีกหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะเรากำลังทำการสาธิตแล้วก็ผสมปุ๋ยชีวภาพกับน้ำ
หลายมันหลายโพด
ปริมาณที่ใช้เราใช้ขนาดเท่าไหร่ดีคะ
มันหลายโพดมันหลายโพด
คุณตา
นี่สองสองช้อนโต๊ะต่อบัว ไป เดี๋ยวน้ำใส่บัน ต่อน้ำหนึ่งบัว
เราก็จะใช้น้ำผสมนะคะ น้ำปุ๋ยชีวภาพสองช้อนโต๊ะ ต่อน้ำหนึ่งบัวนะคะ เราก็จะมาสาธิตให้ดูนะคะ การ รดน้ำต้นไม้นะคะ ต้นผักต้นหญ้า ในสวน
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทันบนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้าสู่สดใส โลกไม่มายาจะบ้าก็ในเมืองเรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรืองมีเมฆา
สังเกตจากการลดนะคะ ลดน้ำปุ๋ยชีวภาพนะคะ ผลผลิตดูจากใบนะคะ จะเป็นสีเขียวแบบ
ธรรมชาติ
เป็นธรรมชาตินะคะ ค่ะ
ไร้ศัตรูพืช
ผลผลิตก็เริ่มออกออกดอกออกผลนะคะ
ออกดอกออก
ก็จะมีผลผลิตออกมาเรื่อยๆค่ะ สังเกตเลยนะคะ
จากการที่เราได้ศึกษาจากคุณจากคุณตาสวนหารอาสานะคะ และเราก็ได้มาดูการเกษตรของคุณตาการในการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษนะคะ ซึ่งคุณตาได้ทำได้ใช้ปุ๋ยชีวภาพในการปลูกนะคะ แล้วก็ทำให้การเกษตรของคุณตาอุดมสมบูรณ์แล้วก็ไร้สารเคมีไร้สารตกค้างค่ะ นี่ค่ะคือตัวอย่างของคุณตานะคะ จะมีพืชสวนชนิดต่างๆ ว่าจะเป็นพริก ต้นหอมแล้วก็มะละกอ ซึ่งคุณตาใช้น้ำหมักปุ๋ยชีวภาพในการดูแล แล้วก็ไม่ใช้สารเคมีค่ะ ค่ะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณคุณตานะคะ ที่ให้ความร่วมมือและความอนุเคราะห์ให้การศึกษาในกรณีศึกษาให้แก่พวกเรานะคะ และค่ะ สุดท้ายก็อยากจะถามคุณตาว่าคุณตามีเคล็ดลับอะไรในการดูแลสุขภาพ ที่ทำให้คุณตาดูสดใส แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวค่ะ
พอนี่มีน้ำหมักสมุนไพรครับเป็นวุ้นเอาขึ้นมากินทุกวันกินกินมื้อละครั้งหรือกินมื้อละสองครั้งยามมื้อเช้ามื้อแลงมันนี่เป็นวุ้นขึ้นมาเป็นวุ้นแล้วเราสิมาตัดเป็นเป็นแท่งเป็นแท่งไปออกมาเอาขวดออกมาไปเอาขวดออกมาสิเอาเข้าในนั่นเอาขวดออกมาสิให้ถ่ายเอานำไอ้
ค่ะ
อยู่ในขวดพอสิตักวุ้นออกมาใส่ขวดไว้แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อายุพ่อนี่ได้หกสิบเจ็ดปีเออพ่อเกิดพศ
นี่น้ำอันนี้มันสกัดออกมา
แปดเจ็ด ถ้าแปดเจ็ดนี่ได้หกสิบ
อันนี้คือน้ำเนี่ย
หกสิบเจ็ดปีครับผม
นี่คือคุณตาใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพ
เออ
แล้วก็ควบคู่กับการทำการเกษตรไปด้วย
ครับนี่พ่อก็มีการพวกเปลือกปลาหมอพลูคาวพอสิมาตากแดดบดเป็นผงบดเป็นผงดีๆก็ผสมกันกับน้ำผึ้งเป็นลูกกลอนกินทุกมื้อกินทอเม็ดพุทราในพุทรานี่กินทุกมื้อทุกมื้อแล้วเขาบอกอยู่ในสมุนไพรนั่นว่าถ้ากินเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนไปอายุสิยั่งยืนโรคภัยไข้เจ็บจะบ่มีว่าซั่นเขาบอกพ่อก็เลยเฮ็ดกินมาก็เลยคือมีสุขภาพเป็นจักสิดีหรือบ่ดีพ่อก็อยู่ส่ำนี้วิธีเอาออกมานี่มันจะเป็นมันเป็นวุ้นเนี่ยเป็นวุ้นเด้เนี่ยน้ำหมักไว้นี่เป็นวุ้นเป็นแผ่นอยู่หน้าอยู่หน้าถังเลย
ค่ะ
ตัดออกมานี่นี่
อันนี้คืออะไรคะ
วุ้นเป็นวุ้นชีวภาพ
เป็น
วุ้นชีวภาพ
เออกินแล้วมันสิทำให้เฮาอยู่ดีสำบายแก้โรคแก้ภัยถ่ายง่ายนี่จังซี่มันเป็นวุ้นเด้มันน้ำหมักนี่เป็นวุ้นเต็มหน้าเลยพอเอามาตัดเฮ็ดกินให้ดูก็ได้
ค่ะ
อื
อร่อยไหม รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
มีผลมีส้มมีหวาน มีน้ำเผึ้งนำเอาน้ำผึ้งไปเรื่อง น้ำผึ้งเทลงออกมากับน้ำผึ้งใส่เทใส่อีกไว้
เอาหยังแหน่ถามไปเอาหยังแหน่ลุง
ลองมึงบ่
ไม่ค่ะ
ไปไปไปจากลองบ่มีหยัง
อืมนุ่ม
สุขภาพดี
ใช้ลูกอะไรคะ
นี่บ่ มันมีบอระเพ็ด บอระเพ็ดหนึ่ง หนึ่งกิโล แล้วก็หว่านมดลูกหนึ่งกิโล ข้าวมิ้น ข้าวมิ้นชันอีกหนึ่งกิโลเป็นสามกิโลต่อน้ำตาลหนึ่งกิโลแล้วก็น้ำผึ้งครึ่งขวด ไปใส่ หมักไว้หมักไว้แล้วมันสิพอสามสี่เดือนขึ้นไปพอหกเจ็ดเดือนนี่มันจะเกิดวุ้นทั้งหน้าเต็มบ่เห็นน้ำเลยเอาเด้งไปแท่งกันยิงยับยุบยับยับมันสิปกที่หน้าเฮาค่อยตัดตัดออกมา มาเป็นจังซี่แหละ เป็นวุ้น เอาออกมาไว้เฮาก็จะมาตัดตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเอาน้ำผึ้งเข้าหมักไว้อีก กินประจำ ทายง่าย แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆ
ค่ะนี่คือภูมิปัญญาของคุณตาสวนหานอาสานะคะ ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านของเราค่ะ และสุดท้ายนี้พวกเราขอขอบคุณคุณตามากๆค่ะ
เจริญเจริญทุกสิ่งอย่างการงานนี่ล่ะเด้อพากันมีความสุขความเจริญ